สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่ที่ป้าว่าจะแก้ไขต้นมะละกอ แล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆสองสายนะ สายยางสองสาย เดี๋ยวป้าเอาเสียมก่อน จะเริ่มจากต้นที่มันอยู่ใกล้สายยางก่อน จะได้เอาสายยางกลับออกมาเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่ไปเกี่ยวต้นอะไรหักอีก นี่มาแล้ว เสียมที่บ่เข้าของป้าเปียกนี่แหละพี่น้อง จะทำยังไง ป้าก็ว่าจะเซาะแซะแซะแซะดินซะหน่อยนะคะ มันสูง แล้วน้ำก็ไหลหนีหมดเลย เหมือนกันกับต้นอื่นๆนะคะ เซาะดินแซะดินออกนิดหน่อยนะคะ ให้น้ำลงไปที่โคนของต้นมะละกอก่อน เห็นไหม เรารดน้ำมันก็ผ่านไปผ่านมามันก็ไหลหนีนะคะเนี่ย จำเป็นจะต้องเอาดินออกก่อน มันติดแล้วล่ะ ตอนแรกก็เอาฟางกลบเอาหญ้ากลบนะคะ แล้วก็ทำยกร่องขึ้นสูงนะคะ ยกขึ้นสูง เพื่อที่จะน้ำจะได้ไม่ท่วมไม่แช่ขัง เป็นว่า แต่ในหน้าแล้งนี้ไม่ได้นะคะ น้ำไหลหนีหมดเลย มะละกออาจจะไม่ต้องการน้ำแฉะแช่ขัง แต่ในฤดูแล้งแบบนี้จำเป็นนะคะ มีความจำเป็นจะต้องทำร่องน้ำให้ต้นมะละกอก่อนเนาะ นี่ก็ไม่ต้องทำเยอะสำหรับมะละกอนะคะ เพราะว่าเราก็รดน้ำมันก็ค่อนข้างจะมีฟางที่เราเอาคลุมไว้คลุมดินมันก็เลยมีดินชุ่มอยู่ แต่กระนั้นมันก็ไม่ชุ่มลงไปข้างล่างเยอะเนาะ นี่สำเร็จแล้วหนึ่งต้น ทำไม่เยอะนะคะทำแค่นี้เองเอาหญ้าออก มันเริ่มมีรากเดินมาที่ดินที่เราทำเป็นคูสูงๆเอาไว้อะยกร่องสูงๆเอาไว้มันก็เริ่มมีที่ป้าทำนี้โดนรากมันด้วยนะ โดนรากของมะละกอด้วย แต่หวังว่าจะรอดนะจ๊ะ โดนไม่เยอะหรอกหวังว่าจะไม่ตายนะจ๊ะมะละกอจ้ะ นี่ก็ใส่น้ำเลย ทำเสร็จแล้วต้นหนึ่ง เอ้ยไม้ยังอยู่ไหม <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมาไม่บัดจะรุดเฮียเสียอีกละพี่น้องเอ้ย มันยากจริงๆเลย เห็นไหมพอป้าแซะดินออก ทำร่องให้ก็เห็นราก โผล่ขึ้นมาเชียว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณลุงกลับมาป้าจะให้คุณลุงไปเอาขี้ไก่แกลบมานะคะ เอาขี้ไก่แกลบมาใส่ อุ๊บ ใส่ที่นี่ โอ้โห สำเร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะคะเดี๋ยวป้าทำต้นนี้เมื่อสักครู่นี้ทำต้นนู้นเสร็จแล้ว ทำต้นนู้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันเหมือนกล้องมันไม่ถ่ายเนาะ เหมือนกล้องไม่ขยับนะคะตอนนี้ ยังเห็นป้าเปียกอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเอ๊ะมันคืออะไรเหรอคะ ลองถ่ายภาพนิ่งก่อน โอ้โห เดี๋ยว ทำไมเหมือนกล้องมันไม่ทำงานไม่ขยับเลย ฮัลโหล มันก็ยังทำงานทำไมป้าเปียกยังยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย อ้าว กล้องเป็นอะไรเนี่ย ถ่ายใหม่ก็ยังเหมือนเดิมนะ ยังมองเห็นป้าเปียกยืนอยู่ตรงนั้นเลย เดี๋ยว ฮัลโหล ป้าอยู่ตรงนี้เห็นป้าไหมเนาะ ถ่ายใหม่แล้วมันก็ยังเหมือนมันไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยอะ โอ้โห ยังเหมือนมีป้าเปียกอยู่ตรงนั้นทำไมกล้องไม่ขยับเลยจ๊ะเนี่ย ไหนดูสิ มันก็ไปนะ มันก็ถ่ายอันอื่นก็เห็นอยู่นะ แต่ทำไมพอผ่านมาตรงนี้ก็ยังเห็นป้าเปียกอยู่ตรงนั้น คืออะไรอะ อ่ะ ไม่เป็นไรลองถ่ายดูก็แล้วกัน ย้ายน้ำก่อน น้ำทางด้านนี้ก็เอาใส่ต้นฟอกเทล ใส่ฟอกเทลนะคะ ก็ตรงนี้อ่ะ หดไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย แต่ป้าแปลกใจทำไมกล้องของป้าเหมือนไม่ขยับอะไรเลย ลองใหม่ ลองใหม่อีกทีนะคะ อ๋อเนาะ ทำไมกล้องไม่ถ่ายอะไรเลย เดี๋ยวย้ายสายยางก่อน แต่ก็ต้องลดที่นี่ก่อน ตรงนี้ก็ ทำร่องน้ำลงให้นิดนึง นี่ว่านอะไรเหรอ ไม่เป็นไร ว่านอะไรก็เอาออกไปก่อน พอเอาหญ้าออก ก็เห็นอะไรอะ เห็นรากโผล่ขึ้นมาเชียว เดี๋ยวค่อยแก้ไขใหม่ นี่ ดินแห้ง ซักเสียมก็ยังบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ว้าย ถ่ายไหมเนี่ย มันถ่ายหรือยัง